สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่ในฤดูกาลของลองกอง หลังจากที่เราได้ผลลองกองมาแล้วนะคะ ล้างอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปหาวิธีแกะเปลือกลองกอง อย่างที่เขาบอกกันไม้จิ้มฟันก็แล้ว ไม้จิ้มฟันเขาก็จะบอกว่าให้เราเอาไปทิ่มตรงกลางของลองกองแบบนี้นะคะ บางท่านเขาก็บอกว่าให้บีบแบบนี้ เห็นไหมคะว่ามันมีรอยแยกออกมาแล้ว แต่อย่างที่บอกเราก็ต้องใช้มือแกะอยู่ดี มันก็ได้ผลนะคะ ซึ่งลองใช้ไม้จิ้มฟันมาประมาณเกือบ ประมาณแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดนี้คือใช้ไม้จิ้มฟัน ซึ่งเปลือกหลังจากที่เราใช้ นี่ค่ะคือผลจากการที่ใช้ไม้จิ้มฟัน มันก็ยังทำให้เกิดยางและทำให้เล็บดำเห็นไหมคะ ไปเจออีกคลิปนึงเขาบอกว่า ปกติเราจะแกะกันตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงที่มันเป็นจุก ตรงนี้มันจะทำให้เกิดยางนะคะ ให้เรากลับด้าน เอาตรงก้นมันนะคะ แล้วเราก็บีบมันค่ะ บีบหารอยนี้ของมัน มันก็แตกมาแล้วนะคะ แล้วก็แทะแกะออกมาแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ได้ผลลองกองที่เป็นรูปทรงสวยงามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือยางไม่ออกมาให้เปื้อนมือรำคาญใจ และนี่ก็คือการแกะจากตรงก้นของลองกองค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ